สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องกิ่งแก้วใบหยก Channel นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
ทำอะไร
แล้วไข่ใส่นี่ค่ะ
ได้
ทำอะไร แล้วมันจะได้อะไร
มันจะได้อะไร
สลาม
เออ ไม่รู้นะคะว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ
ไม่ไม่นะคะไม่เลย
ไม่สำเร็จ แต่ตอนนี้เราต้องเอาไข่ขาว
อุ้ย
เอ้ย เดี๋ยว นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะ ว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง หนึ่งคือ
ไข่
ไข่แล้วก็สองคือ
น้ำยาล้างกระจาน
แล้วก็สาม
ถ้วย
สี่
นี่
นี่ค่ะ
ช้อน
ช้อนค่ะ ห้านะคะ ที่ใส่ไข่แดงหรือเปล่าคะคุณแม่ถูกไหม
ถูก
เดี๋ยวตอนแรกนะคะ เราจะมา โอ้ย แกะกันนะคะ มันจะแกะได้ไหม
ไม่ได้
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
แล้วเราจะทำได้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
แล้วไม่ทำสำเร็จเลยค่ะ
ไม่สำเร็จก็คือจบเลย
ใช่จบเล
แล้วมันจะได้ไหมเนี่ย
ย ก็จบเลยเลยค่ะ
เดี๋ยวเพิ่ง ไงได้แล้ว
ระวังนะคะ แล้วก็แค่
ไข่ขาว
เอาไข่ขาว
เฮ้ย นี่นะคะก็คือวิธีการเอาไข่ขาวพี่โกคิดไม่ออกแล้วว่าจะเอาออกยังไงดี
ใช่
ก็เลยเอาออกแบบนี้เลย
ระวังไข่แดงมันลงมาแล้วค่ะนิดเดียวค่ะ
ยังค่ะ มันแตกแล้วนะคะ ตอนนี้ไข่แดง
เราจะใช้ไข่กี่ฟองคะ
สองฟองค่ะ คนละหนึ่งฟองค่ะ
นี่ค่ะ
นี่
หน้าตาของมันก็เป็นสีเหลืองนะคะแต่ว่าออกขาวหน่อยใช่ไหมคะพี่หยก
ใช่ค่ะ
อ้าวเอาวันนี้มาทำไมคะทำคนเหรอคะ
เอามาคนค่ะ
อ้าวทำไมไม่ใช่เลยคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ว้าว เยิ้มย้อย สลมสลือ
อันนี้ของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทุกคน
ทำไมถ้วยของพี่หยกใหญ่จังเลยคะ
หาถ้วยไม่เจอค่ะ ก็เลยเอาอันนี้มา นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาช้อนมาช้อน แล้วก็จะลองคน ว่ามันหนืดขนาดไหนนะคะ
โอ
นี่นะ มันก็จะหนืดประมาณนี้
้
แล้วก็จะใช้อันนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ใช่
อ่า เออ
คุณพี่หยกคะเป็นอะไรไหมคะ
โนค่ะ
อู้สีเหมือนกันเลยค่ะ
แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ
ขอหน่อยค่ะ สีจังคะ
แล้วมันก็จะเริ่มหนืดขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ใส่ให้หน่อย
นี่นะคะ
ได้มาหล่นแล้วค่ะ
ก็เอาถ้วยมาลองดีๆสิ
ลืมค่ะคุณแม่ ขออภัยค่ะ
ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ที่มาดูค่ะ ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่
ตอนนี้ไม่รู้นะคะว่าเรากำลังดูอะไรกันอยู่
ใช่
ทุกคนมันเริ่มหนืดนะคะ
เออ
มันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะ
ยกให้เพื่อนๆดูสิ
นี่ค่ะ นี่นะมันก็จะหนืดขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม หนืดขึ้นกว่าเดิม แล้วมันไม่รู้ว่ามันคืออะไร ตอนนี้นะคะ
ตอนตอนนี้ตรงตรงนี้มันเหมือนมะนาวมากเลย
มันเป็นก้อนนะคะทุกคน
ตอนนี้คือ
แต่ไม่รู้นะคะว่าจะทำกี่ชั่วโมงนะคะ ทุกคนต้องอดทนดู
ทำข้าวจี่
เห็นไหมคะ มันเริ่มหนืดขึ้นแล้วของกิ่งแก้วก็เริ่มหนืด นี่
ขออีกหน่อยค่ะ อีกค่ะ
ขอแค่นี้ก่อน
โอเค โอ้โห อะไรคะ
เปล่าค่ะ อุ้ย
โอ้ย เมื่อกี้ออกมาเป็นฟองเลย เมื่อกี้ที่ออกมาแบบชึบ
ทุกคนต้องอดทนนะคะ
ใช่ค่ะพอ
เพราะว่ามันใช้เวลาทำนานมาก
อ่าฮะ ดูค่ะ ดูค่ะ
เฟลไหมเนี่ย
ไม่ค่อยเฟลเลยค่ะ
น่าจะเฟล คลิปนี้อาจจะเป็นชั่วโมงเลยก็ได้นะ
มัน มันเหมือนขี้มูกมากเลย เราไปเอาขี้มูกมาจากไหนคะ
มันก็เหมือนขี้มูกอะ ดู
เราเราเหมือน
ดูคน ดูคน
เราต้อง ทุกคนต้องอด
แต่ว่ามันก็เริ่มหนืดนะคะ ทุกคนดู
เหมือนเรากำลังตีไข่อยู่เลยค่ะทุกคน
เหมือนเรากำลังทำอะไรก็ไม่รู้
โอ้ใช่เหมือนเรากำลังตีไข่อยู่เลยอะ
เนี่ยค่ะ
เออ มันก็ก็เริ่มเหนืดแล้ว
มันเหมือน มันมันเหมือนทุกคนเอาขี้เหมือนเหมือนเราเอาไปเอาขี้มูกคนอื่นมาเล่นเลยอะ ไอจริงๆค่ะ
เฮ้ย
เต็มช้อนเลยค่ะ
มันจะสำเร็จไหมเนี่ย
ไม่ค่อยอ่ะ
เราเอาน้ำยาล้างจานมาล้างจานนะ
ได้ค่ะไม่ใช่เอา
แต่เราเอามาเล่นกันนะคะ
ใช่ อุ้ยทุกคนมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนขี้มูกมากเลยอ่ะ
เอามันหนืดมากเลย ไหนไหนลองเอาของกิ่งแก้วไปให้พี่ทุกคนดูซิ ไปเดินไป ทุกคน
เนี่ย
มันจับตัวกัน พี่ๆน้องๆ
นี่ จริงๆตรงก้อนๆน่ะมันมันเหมือน เฮ้ย
เนี่ย เริ่มได้แล้วทุกคน ว้าว
เราแค่อยากมีสลามเล่นนะคะ
แต่เราซื้อมาเต็มบ้านเลยนะ
ใช่ แล้วมันก็ติดตูดแม่ด้วยค่ะ
<laughs>
อุ้ยทุกคนเดี๋ยวเราลองจับดู
ตอนตอนที่เราไปห้องสมุด
อุ้ย อุ้ยจับได้นะ จับได้นะ
ใช่
จะสำเร็จไหมคะคุณแม่ คุณแม่ว่า
ลองดูค่ะ
เฮ้ยทุกคน มันมันมีฟองแล้วอ่ะ มันมีฟองอ่ะ เฮ้ยขอจับหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่หยกคนให้นะคะ
พี่หนูขอดูหน่อยนะ เว้ย มันติดมือค่ะ
มันติดมือนะคะ เราต้องคนไปเรื่อยๆ แต่ของกิ่งแก้วทำไมไม่คนแรงๆคะ
อ่าฮะ
ของกิ่งแก้วเหมือนขี้มูกคนเลย
ใช่ใช่
มันใส่ใส่ซันไลต์เยอะกันหรือเปล่า
โอ้โห ตอนเราตอนตอนเราทำแบบนี้มันมันเป็นแบบนี้ค่ะพี่หยก เชื้อโรคเต็มเลย
นี่นะคะของกิ่งแก้วก็ จะสำเร็จไหมเนี่ยของแก้วเนี่ย โอ้โห
เหมือนอะ
หนูต้องคนไปเรื่อยๆนะ
โอ้โห ดูของพี่สี่ค่ะ
อ้าวหนูคนไปเรื่อยๆ ของหนูเหมือนเยลลี่เลย เยลลี่ขี้มูก
โอ้ยโอ
มันยืดนะของกิ่งแก้ว
อุ้ยอุ้ย
คลิปนี้เป็นชั่วโมงนะ
ใช่ คุณแม่คะกี่นาทีคะ
สำเร็จไหมเนี่ย
โอ้
มีอะไรเนี่ย
ดูนี่สิ
โอ้โหทุกคน มันจะสำเร็จไหมเนี่ย อุ้ย
หนูว่า
อุ้ย
ซ้ำ
จับได้อยู่นะทุกคน จับได้อยู่
ทุกคน
ของพี่แก้วคือหนืดมาก
ใช่
ใส่สไลด์เยอะไปหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
พี่กิ่งแก้วต้องคนแบบนี้ คนไปเรื่อยๆ ห้ามหยุดเลย เฮ้ย
ดูนี่สิ
ทุกคนดูของพี่หยกสิ
ทุกคนดูนี่ดิ
โอ้ของพี่หยกเป็นสลามแล้วนะคะตอนนี้
ดูสิ ยืดมาก
คุณแม่ก็
โอ้โห
โอ้โห จับแล้วมันตัดติดมือไหมอะ
ติดอยู่ แต่ว่ามันก็คล้ายๆสลามอยู่นะ คุณแม่ลองจับดู ลองจับดู
อืม
ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ แต่ว่ามันก็คล้ายๆสลามนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ต้องคนไปเรื่อยๆอีกก่อนนะทุกคน
มันคุยยังไง
นั่งลงค่ะ
อย่ายืนนะคะเดี๋ยวมันไม่เห็นหัวค่ะ
ค่ะ
พอละมั้ง
คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ
ยังยัง
จริงๆมันต้องทำเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมพี่หยก
ใช่
ยุงกัดค่ะ
เขาบอกว่าทำเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
ยุงกัดค่ะ อยากให้พี่ตบให้ค่ะ
อันนี้คือเราออกมาทำหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าในบ้านมืด
ใช่
วู้
แล้วก็รกมากเลยค่ะ
<laughs> เราไม่ได้จัดเลยนะคะ
ดูค่ะ
โอ้โห ทุกคน
มันเป็นก้อนเลยค่ะ เฮ้
เอ้ย ได้อยู่
ย
ได้อยู่
มันก็เหมือนอยู่นะสลามสีเหลืองอะ สลามขี้โมกคนอะ
สลาม มันเหมือนขี้มูกเลยอะทุกคน
เออใช่เหมือนขี้มูกจริงค่ะ
งั้นลองเราลองปั้นดูก่อน
แต่ว่ามัน นั่นเลย
มันหนืดๆนะทุกคนเดี๋ยว เหมือนขี้มูกจริงๆเลยคุณแม่ว่าไหม
ไม่แต่ว่าแต่ว่ามันไม่เหมือนนะ มันมีฟองอยู่อ่ะ
โอ้ ของพี่หยกสำเร็จแล้วนะคะ ก็คือเล่นได้นะทุกคนเล่นได้ ของเบลคือเล่นได้เลย เล่นได้แต่ว่ามันจะเหนียวเหนอะหนะไปนิดนึงนะ
เราก็แค่นวดมันเฉยๆแล้วมันก็จะไม่ติดมือใช่ไหมคะเนี่ย
แต่ว่าเราต้องเอาแป้งมาใส่มือใส่มือนะคะ เราก็สามารถเล่นได้อันเนี้ย
ใช่
ต้องเอาแป้งฝุ่นมาใส่ใช่ไหม
เอาแป้งฝุ่นมาใส่นิดนึงนะคะ
พี่หยกคะไปเอาแป้งสิคะ
แนะนำนะ
ไปเอาแป้งสิ
เอา
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะหนูหนูแก้วก็ได้ค่ะ
ไม่
พอดีตอนตอน ตอนไม่มีไฟ
ตอนไม่มีไฟก็คือ แม่แม่อันนี้นะคะก็คือ
ทำละลายค่ะ
แม่ แม่อันนี้แม่อะไรนะ
ไฟดับ
ไฟดับ ไฟดับนะคะ ตอนนั้นคือฝนตกหนักแล้ว แล้วแม่แม่ก็เลย จุดเทียนไว้แป้งนะคะ ก็เลย แป้งก็เลยละลายตรงนั้นเลย
ไปสิ ไป
เฮ้ย แม่คุณแม่เอามือจุ่มลงไปเลยได้ไหม
อ่ะโอ้ย ทำไมของหนูเล็กน้อยจังเลยคะ
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวพี่หยกจะลองทำดูนะคะ ก็คือเฟลก็คือเฟลไปเลยนะทุกคน
แก้วนั่งสวยๆสิคะ
ก็นั่งสวยๆค่ะ มันเห็น มันเห็น กางเกงค่ะกปกนนะคะ มันเห็นปกน ปกน
กกนคือกันเกงน้อยค่ะ
เฮ้ยทุกคนเล่นได้ เดี๋ยวเราจะลองชิ้นนี้มาเล่นดูนะคะ มันก็เล่นได้นะทุกคน แต่ว่ามันจะเหนียวไปนิดนึง นะทุกคน
ก็ คุณพี่หยกไม่
ใส่แป้ง
ทุกคนฉันหนูอยากลองจับดูค่ะ อยากลองจับดูค่ะ เฮ้ย มันนิ่มมากเลย เฮ้ยพี่หยกลองจับของหนูสิมันนิ่มมาก
นิ่มมากค่ะ คุณแม่ว่านี้ผ่านไหมคะ
คุณแม่ว่าอันไหนผ่านคะ
ผ่านค่ะ
ผ่านทั้งสองคน
อัน อันอันนี้มันมันมันนิ่มเกินไป
ก็เอาแป้งโรยเลย
เอาแป้งโรยเลยค่ะ แล้วก็ต้องผสมกับอันนี้ด้วย
เอาแป้งโรยเยอะๆเลยไม่ใช่เหรอ
แป้งโรยเยอะๆเลยค่ะ นี่นะคะ
ทุกคนใส่ให้หนูหน่อย
เดี๋ยวทำเองค่ะ
ใส่ให้หนูหน่อย
ทุกคนมันได้นะ โอ้
ทุกคนใส่ให้หนูหน่อยได้ไหม
คุณแม่มันเหมือนอะไรรู้ไหม คะมันเหมือนแป้งที่เราเอาเอาไว้นวดทำขนม
พี่หยก
ทำใส่เองค่ะ
ใส่ให้หน่อย
ใส่เองค่ะ
ดูนี่สิ
ทุกคนมันสีสวยมาก
นี่ค่ะถ้าไม่ใส่ให้ก็ใส่ ใส่ให้หมดเลย
เดี๋ยวพี่เอาขอลองใส่
ให้พี่เอาใส่ก่อน
ใส่เองค่ะ
โอ้
เสือกับไก่ค่ะ
ย เสียแป้งมากเลย
นี่ค่ะคนแป้งเลอะกางเกง
ทุกคนดูนี่ นี่
งานนี้คือเละมาก
ใช่ เฮ้ยทุกคน อันนี้เล่นได้แล้วเล่นได้แล้วคือเล่นได้แล้ว เออ เฮ้ย อยากเล่นเลย เฮ้ยสนุกค่ะ ถ้าใครอยากลองทำก็ทำได้เลยนะคะ
ทำได้นะคะ
ใช่
แต่ว่า ควรใส่แป้งเยอะๆค่ะ
เรา ใช่
นี่
ดูนี่ค่ะ
โอ้ยแก้วมันเลอะกางเกงเหี่ยวนะ ได้นะคะ
ใช่ค่ะ เออ
บอกลาน้องๆเลยไหมคะ
ยังค่ะสนุกดีค่ะ คืออยากเล่นเยอะๆค่ะ คือหนูเผลอเอาใส่เยอะค่ะ พอดีมือมันเลือดเอา
อ่ะ
ลืมไปหรอต้องเล่นของตัวเอง
เอ้ย ทุกคน
เฮ้ย ทุกคนมันติดมือแล้วอ่ะ
คุณ ทำไมคุณทำแบบนั้น
อะไร ฉันอยากเล่นอ่ะฉันอยากเล่นหน่อยอ่ะ
ทุกคนมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่มันติดแล้วว่าใช่มันติดขาแล้วว่า
ไม่รู้
ไอ้ ทุกคน
คุณแม่หัวเราะ
ไม่หัวเราะ
เฮ้ย คน
สวัสดีค่ะผมมือเปื้อนนะคะ
นี่นะคะแล้วก็เล่นก้อนนี้ไปนะคะ
โอ้
ผ่านค่ะอันนี้ผ่าน
ก็ผ่านนะคะ
ก็ผ่านได้
โอ้แต่ว่ามันก็แค่ติดติดมือ
แต่มันก็ติดมืออยู่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำสลามจริงๆใช่ไหมพี่หยก จะทำสลามด้วยกาว
แต่ไม่รู้นะคะว่าจะลงคลิปหรือเปล่าเพราะว่าพรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียน
ใช่
โอ
ถ้าตอนเย็นแล้วถ้าตอนเย็นแล้วค่ะถ้าตอนเย็นแล้วก็นั้น
้
เล่นได้
ทุกคน
อุ้ยทุกคนดูนี่สิ
อื
แก้ว
ม
อะไรคะ คุณโย คุณแม่
เอ้า ไม่ เอาฝากเพื่อน
ถ้าน้องๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบา
ๆบ๊ายบาย
ย
กิ่งแก้วบ๊ายบา
โอ้ยบ๊ายบายสิ
ย
ใช่จ้า พอดีมันติดเลย
บ๊ายบา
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 ย สวัสดี
ย
ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปกินข้าวกันนะคะ หิวข้าวค่ะ
ยังไม่อยู่ค่ะ จะไปตลาดอยู่นะคะ ตลาดกำเนิดเพชรนะคะ เราอยู่บ้านเราอยู่ กำเนิดเพชรนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บา
ยค่ะ
ย